วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ช่างก็คือชุดไขควง ในเซตเนี่ยมันมีอยู่ 10 ชิ้น ในเซตนี้มันก็จะมี ไขควงอันใหญ่ แล้วก็ ไขควงอันเล็ก สำหรับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พวกคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ย ตัวไขควงมันก็จะมีล็อกของมันแบบนี้นะ แล้วก็เป็นยางนิ่มๆนิดนึง เป็นยางนิ่มๆไม่ใช่ยางแข็งๆ แล้วเขาก็มีหัวสำหรับตัวใหญ่อันเนี้ยเขามีหัวมาให้ 8 หัวนะ เพราะว่ามันเป็น ด้านบนกับด้านล่าง มันสลับหัวใช้กันได้ ก็ มันมาเป็นเหลี่ยมอยู่แล้ว ตัวไขควง มันก็เป็นเหลี่ยมเหมือนกัน ก็แค่ใส่ลงไป แล้วก็ ดันลงไปให้มันดังกึก แล้วก็แน่นเลย ใช้สำหรับไขน็อต ตามขนาด เราก็สามารถ ถ้าน็อตตัวใหญ่หรือน็อตหัวแฉกหรือหัว แบนเราก็สามารถเลือก ใช้หัวของมันได้ จับถนัดมือนะ เหล็ก ที่เขาเอามาทำ ก็ ดูแข็งแรงดี สวยด้วย น่าจะใช้ได้ดีแหละ มี ตัวอักษร บอกขนาด มีอักษรบอกขนาดว่ามันเป็นอะไรยังไง แล้วก็นอกจากไอ้มันมีตัวใหญ่แล้ว มันก็ยังมี อุปกรณ์ ที่เอาน็อต เอาไว้ ไขควงเอาไว้ไข พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เนี่ย หัวมันก็จะประมาณนี้ นี่ มันเป็นแม่เหล็กนะ ทั้งอันเล็กแล้วก็อันใหญ่เป็นแม่เหล็กหมดเลย ส่วนอันเล็กอ่ะมันก็จะเป็นอันนี้ หัวอันนี้ไม่แน่ใจว่าอลูมิเนียมหรือเปล่า เพราะว่ามันต้องไขออก ไม่รู้ว่ามันใช่อลูมิเนียมไหม หรือมันเป็นแค่พลาสติกชุบโครเมียม แต่มันก็เหมือนอลูมิเนียมนะ คือสีมันเหมือนน่ะ สีมันเหมือนอลูมิเนียมมากกว่าชุบโครเมียมอ่ะ วิธีการใช้เราก็เหมือนกันก็คือใส่ลงไปแบบนี้ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็เอาอันเนี้ยใส่เข้าไป แล้วก็หมุน นี่ ตัวนี้เอาไว้สำหรับไขคอมพิวเตอร์ นี่ ตัวนี้หมุนได้นะ แบบเราสามารถ เนี่ย ดู ซึ่งมันก็เหมาะนะ ราคาไม่แพงเลย ราคาไม่แพงเลย ซื้อติดบ้านไว้ได้ ใช้งานได้อเนกประสงค์มาก เอาไว้เผื่อแบบทำอะไร นี่ มันน่าจะใช้งานได้หลายอย่างแหละ ก็ใครสนใจก็ลองซื้อมาดูเนาะ เข้าไปใน Shopee มีขายอยู่ประมาณ 169 ถึง 179 บาท ประมาณนี้แหละ บางร้านก็ถูกนะ แต่ว่าก็ดูร้านดีๆ เพราะว่ามันก็มีรีวิวอยู่บางร้านแบบได้ไม่ตรงปกอะไรเงี้ย ก็ใครสนใจก็ลองไปซื้อมาดูได้นะคะ